ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเช้าวันมาฆบูชานะครับที่แยกเกษตร เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาสาย114กันนะครับ กำลังเลี้ยวมาแล้วนะครับสาย114ครับ เดิม เขต7เดินรถนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นเขต1นะฮะเสริมบางเขนนะครับ เสริมบางเขน สมัยก่อนสมัยเขต7วิ่งนี่จะเป็นเสริมวัดพระศรีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยน เขต1ได้เปลี่ยนจากคำว่าเสริมวัดพระศรีเป็นเสริมบางเขนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอ114อีกคันหนึ่งนะครับ ระหว่างรอนี่ก็ มีสาย26ผ่านไปนะครับ3 4แล้วก็129นะครับ ก็ลองติดดูดีครับว่าวันนี้เราจะเจอ114อีกคันหนึ่งไหมนะครับ สาย522กำลังเลี้ยวมาครับไปรังสิตนะครับ522อ้าวมาแล้วครับ114แต่คราวนี้เป็นรถยาวครับไปลำลูกกาครับไม่เสริมนะครับ